ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะฮะ วันนี้มาพบกับผม Earth Gamer ครับ วันนี้ก็จะมาสอนการลง Mod Minecraft PE 0.14.0 นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดเว็บ mod ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาสอนการโหลด mod แล้วกันนะ เดี๋ยวเลื่อนดู mod กันว่าจะโหลดอะไรดี มีให้เยอะแยะฮะเว็บที่ผมจะให้ไว้ เอาเป็น mod ไอ้นี่แล้วกัน เราเรียกว่าอะไรนะ คล้ายๆ เหมือนเป็น mod too many item ฮะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นเวอร์ชันที่ 4 แล้วนะฮะ เดี๋ยว ดาวน์โหลดตรงไหน เลื่อน ดาวน์โหลดฮะ ES ดาวน์โหลดฮะ อย่างแรกคุณต้องมีไฟล์ ES ดาวน์โหลดก่อนนะฮะ หรือไม่ก็ไฟล์ที่แบบสามารถแตกไฟล์ไอ้ mod ที่เราโหลดมาได้นะฮะ อ่ะ โอเคก็ได้มาแล้วนะ กดออกไปฮะ เฮ้ย เดี๋ยว กดออกมาแล้วก็เข้า Pocket Edition นะ เอ้ย Pocket อะไรนะ ไม่ใช่ Pocket Edition ดิ อะไรนะ Block Launcher แม่นะ อย่างแรกก็เข้า Block Launcher ก่อน แล้วก็รอสักครู่ กดไปที่รูปประแจฮะ กดไปที่ mod ฮะ ลบ mod เก่าทิ้งไป ใส่ mod ใหม่มานะ ก็ดาวน์โหลดก็อยู่ที่ดาวน์โหลดนะ อ้าว แป๊บฮะ สักครู่ ผมลืมเอามันมาใส่ไว้ เดี๋ยวขอย้ายไฟล์ก่อน ก็คือจากไฟล์ที่คุณดาวน์โหลดมาปุ๊บ คุณต้องย้ายไปไฟล์ที่เราไฟล์ดาวน์โหลดของเครื่องอีกรอบหนึ่งนะฮะ เข้าใจไหมเนี่ย แตกไฟล์ฮะ ไปที่เลือกเส้นทางฮะ ไปที่ดาวน์โหลดอะ กดไปฮะ ทีนี้ก็มาเปิด Block Launcher ฮะ เนี่ยฮะ กดไป นี่นะ โอเค พอกดไปแล้วก็รอสักครู่หนึ่งฮะ กดกลับฮะ ทีนี้จะไปลองเข้าเกมดูนะ โอเคฮะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้แสดงว่า mod ใช้ได้นะ เนี่ย มันจะมีอยู่ซ้ายล่างฮะ Mod นี้สามารถโกงในเซิร์ฟได้ด้วยนะฮะ เอ้ยเลื่อนดิ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ โอ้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 ค้างค้าง โอ้ยค้าง เพลงแม่งมาเป็นจังหวะเลยฮะ ตึ้ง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  คือต้องออกเข้าใหม่ นะฮะ <coughs> ถ้ามันค้างก็ออกเข้าใหม่ นั่นแหละ จะคู่ฮะ อ่ะ เข้าไปฮะ ไม่ใช่ค้างอีกนะ ผมว่าถ้าเครื่องใครดีๆก็ กดได้นะ ถ้าเครื่องใครไม่ดีนี่อย่าไปกดมันนะ อันเมื่อกี้ แม่งค้างอีกนะเนี่ย อ่ะ มาแล้ว เนี่ย เราก็สามารถ ถ้าคุณโหลดไอ้ภาษาไทยมา มันก็จะแปลให้ภาษาไทย หรือว่ามัน นั่นแหละ เนี่ย มันแปลให้หมดเลย เป็นภาษาไทยอะไรเยอะแยะเนี่ย เนี่ย ลองดูไฟแล้วกันนะ เอาสัก 7 8 9 10 แล้วกัน ไฟทำไมเป็นบล็อกน้ำ What the แต่แม่งวางไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไอ้พวกนี้กันให้หมดนะฮะ ไอ้พวกนี้เป็นเกี่ยวกับ แบบเพิ่มความเร็ววิ่งเร็วแบบพวกสปีดกระโดดสูงอะไรนั่นนะฮะ เปิดไปหมด วิธีการกดก็คือกดธรรมดามันจะไม่ติดนะ กดปุ๊บลากลงฮะ กด ลากขึ้นก็ได้นะ ลากลงก็ได้ อันนี้ผมไม่รู้ เอาไปสัก100แล้วกัน อ๋อ เอาสัก 20แล้วกัน โอเคก็อย่าไปยุ่งกับมัน เอ้ยเดี๋ยวนะ มันก็วิ่งปกติ เดี๋ยว ใช่นี่มันเนี่ยอ้อย เดี๋ยวเราจะมาลองดูรันดีกว่าฮะว่ามันจะวิ่ง แม่งวิ่งโคตรเร็วเลย นะฮะก็จะเห็นเลือดสัตว์ด้วยนะเวลาตีก็จะลดฟึบ เนี่ย มีไก่ด้วยไก่เลือดแค่4เท่านั้น มาฆ่าเขาดีกว่า ตีทีก็เหลือ0นะ วิ่งโคตรเร็ว เนี่ย อะไรคือทูทูทูเลย อันนี้ผมไม่รู้นะ เปิดสักแบบเยอะๆเลยฮะ โอ้ยเดินไม่ได้ เดี๋ยวแป๊บนะฮะ ทำไมแม่ง อ่ะ รีแม่งไปละ เดี๋ยวเราจะมาลองดูอันอื่นกันบ้างนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเวอร์ชั่นของ ไอ้ mod นี้นะฮะ เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องไปยุ่งมัน นะ อันนี้เป็นเครื่องปริ้นนะฮะ เราสามารถสั่งปริ้นได้อะไรประมาณนั้น คือแบบว่า นะ มันก็จะสร้างปุ๊บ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  ตอนเรามายืนอยู่ข้างหน้ามัน มันจะสร้างทำงานนะ แค่เนี้ย เฮ้ย มันยังไม่ครบ อันนี้เป็น skin <laughs> Minecraft นะฮะ อ้าว กดผิด เดี๋ยวเราจะมาลองปริ้นรูปอื่นดูฮะ ขึ้นดิ นี่จะเป็นการปริ้นนะฮะ เออ นั่นแหละ ยังไม่รู้เลยว่ามันเป็นรูปเป็นร่างของอะไรนะฮะ เออ ก็ mod มันก็มีเยอะแยะฮะ มีคำสั่งด้วยนะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำสั่งคิวตัวเองให้ตายนะฮะ KILL เออเฮือ ตาย ฮะ มันมีคำสั่งของมันนะฮะ มีคำสั่งให้นี่ด้วยนะ เกมโหมดก็มี มีคำสั่งให้ของกันด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นเกมโหมด 1 แล้วกัน 0 ดิ อ่ะ นะฮะ แล้วก็ขีด GAMEMOVE ไม่ใช่ดิ แต่เราจะให้ GIVE 264 แล้วก็ใส่จำนวนนะ 999 แล้วกัน ใส่ชื่ออะ ผมชื่ออะไรก็ไม่รู้ ที่จริงไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้มั้ง อ๋อ เราต้อง GIVE เฮ้ย ค้าง โอ้ย สักครู่ฮะ สักครู่ฮะ เดี๋ยว ไปเลื่อนปิดมาเนี่ย เฮ้ย รับไม่ได้ What the hell